ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งนึงนะครับ ใน LINE เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นเรื่องงามยามดีเนาะที่เราจะมาทำการสอนเล่นนะครับ อิมมอร์ทัล มีเมียน แบบละเอียดละเอียดนะครับแต่จริงๆ พวกตระกูลมีเมียนเราเคยสอน ในคลิปเก่าๆไปแล้วเนาะแต่เพื่อนๆบางคนอาจจะหาไม่เจอนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสอนใหม่ก็ได้นะครับ เพราะไหนๆก็เป็นตัวใหม่แล้วเนาะแล้วก็ยังไม่มีคลิปให้ป้าเขียวกันเลยก็ ให้ซีนป้าแกหน่อยนะครับ นะครับป้าเขียวเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill คร่าวๆก่อนนะครับ skill ก็คือทุกครั้งที่เราทอยเต๋านะครับมีโอกาส 95% สร้างแก่นเวลานะครับ แก่นเวลาก็คือเป็นรูปนาฬิกาที่จะอยู่บนพื้นที่ของเรานะครับ แล้วก็ถ้าเราไปตกปุ๊บแล้วก็จะแปลงร่างปั๊บนะครับด้วยพอเราแปลงร่างแล้วเนี่ยความสามารถก็คือ เวลาเราทอยเต๋าเนี่ยเรามีโอกาสนะครับที่จะ warp นะครับ warp เนาะใช้คำว่า warp เนาะไปด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะครับอยู่ที่ 80% เนาะ แล้วก็ 100% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเอฟเฟกต์อันตรายก็คืออะไรก็คือเอฟเฟกต์ของตัวป้าแกเองเนาะขังกรงมีเมียน ต้องย้ำว่าขังกรงมีเมียนนะเพราะว่าถ้าเป็นขังกรงจากปืนมันกันไม่ได้เพราะว่าการขังกรงจากปืนหรือการขังกรงจาก สิ่งที่เรียกว่าการวิกเนี่ยมันไม่ใช่ debuff เนาะโอเคไหมโอเคแล้วก็ debuff กุหลาบอะไรพวกนี้ก็คือกันได้หมดเลยการสับพงสับหุ่นก็กันได้นะครับแล้วก็เมื่อทอยเต่าเนาะ 50% เลือกย้ายภายในระยะที่ทอยเนาะอันนี้ก็เข้าใจกันดีนะครับความสามารถต่อมานะก็คือ ใน turn ของตัวเองนะครับถ้าเกิดตกพื้นที่ตัวเองเนี่ยใช้เอฟเฟกต์คุกแห่งเวลาคุกแห่งเวลาเป็น debuff ชนิดหนึ่งโดย debuff นี้จะมีผลก็คือ 1 ลูกเต๋ารวนและ 2 ขังกง มันมาคู่กันเนาะถ้าเกิดมีการ debuff กันได้ก็จะไม่โดนขังกงนะครับโอเคไหมสำหรับอันนี้คงไม่งงนะครับแล้วก็ใน turn ของฉันนะครับเมื่อตกพื้นที่เนาะมีโอกาส 95% เนาะนะครับที่จะได้รับการดวงที่กำหนดก็จะมีขโมยพื้นที่แล้วก็ยกเว้นค่าผ่านทาง 100% และสุดท้าย เมื่อตก landmark ครับ 70% เนาะใช้เอฟเฟกต์เลือดไหลกับฝ่ายตรงข้ามเป็นเวลา2 turn เนาะก็เป็นเอฟเฟกต์ไถเงินนั่นเองนะครับไถเงินเรียกว่าการไถเงินนะครับ โอเคเรารู้เรื่องความสามารถไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดจี้กันดีกว่านะครับเพราะว่า ตอนนี้มันมีหลายๆจี้เข้ามาทำให้มีเมียนจัดจี้ได้หลากหลายมากขึ้นจี้ชิ้นแรกที่เอาไปก็ต้องเป็นหมวกอยู่แล้วครับเราก็ต้องเอาหมวกไปเนาะเราใช้เป็นหมวกทำลายเต่านะเราอยากอวดนิดนึงว่าเราไปสุ่ม ออฟลองได้ตัดนางฟ้ามาคือดีใจมากนะครับชิ้นต่อมานะครับเป็นโดรนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้มี buff อยู่ก็ ไม่ต้องใส่โดรนมาก็ได้แต่เราใส่ไว้เพราะว่าเราจะเอาความสามารถในการกันทาสีเนาะ ชิ้นต่อไปนะครับชิ้นต่อไปก็ เป็นแป้นนะครับแป้นจะใช้แป้นอันนี้ก็ได้เนาะแป้นอุปกรณ์เขียนแบบกระโดดก็ได้เนาะอันนี้คือการันตีในการโจมตีเขา 80% เนาะสมมุติว่าเราเล่นคนที่2หรือเล่นคนแรกเนี่ยเราสร้างแค่1หลังหรือ2หลังไปก่อนพอฝ่ายตรงข้ามหลุดจากจุดสตาร์ทมาแล้วเนี่ย เขาจบตาเขาไปแล้วเนี่ยพอกลับมาตาแล้วเนี่ยเราสามารถไปตกแถวเดียวกับเขาแล้วก็ปล่อยแป้นได้นะครับก็ 80% ก็ถือว่าเยอะอยู่แต่ว่าใช้ได้2ครั้งเนาะใช้อย่างระมัดระวังนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช้แป้นอันนี้ก็สามารถเลือกเป็น เป็นอันไหนได้อีกเป็น แปน ที่มันคูณเมืองอ่ะได้เดี๋ยวอยู่ไหนล่ะ หาไม่เจอประเด็นคือหาไม่เจอแล้วทุกคนมันต้องอยู่บนสิเพราะว่ามันไม่ได้เก่าขนาดนั้น โลดอปหรอไม่ใช่ไม่ใช่บอลทองไม่ใช่ ไม่ใช่แปน dimension ไม่ใช่อ่ะแปน dimension ก็ใช้ได้นะครับคือเน้นกลับเมืองเนาะไปที่มุมแล้วก็กลับเมืองก็ขังเขาได้อีกทีหนึ่ง เฮ้ยหาไม่เจอจริงๆเลยเนี่ยอ่ะอยู่นี่อ่ะแป้นเรือวาเอ้ยแป้นอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศนะครับข้อดีของแป้นนี้ก็คือ มันจะทำให้เมืองเราแพงขึ้นนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะล้มละลายได้ง่ายขึ้นแต่ว่าด้วยตัวที่ป้ามีเมียนเขียวเนี่ยเขามี skill ไถเงินอยู่แล้วเนี่ยต่อให้เมืองเราไม่แพงมากแต่ถ้าเขาโดนไถเงินไปเนี่ย เขาก็ล้มละลายได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเนาะส่วนจี้ชิ้นสุดท้ายนะครับเป็นจี้โจมตีอ่ะใส่1บัตรเชิญได้โอเคไหมโอเคมีดปลาได้นะครับแล้วก็สิ่งสุดท้าย เป็นหลุมดำไททันเนาะอันนี้เป็นจี้มาตรฐานเซตมาตรฐานของมีเมียนเลยเนาะที่ทุกตัวต้องใช้ก็คือ หลุมดำเนาะเพราะว่าอะไรขังกงปุ๊บเอาหลุมดำวางใต้เท้าเขาเขาหลุดจากขังกงตกหลุมดำใช่ไหม มาลงเมืองเราโดนขังฟองแล้วก็พอเขาใช้การ์ดโดนตัดการ์ดก็การันตีว่าตายแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเจอพวกตัวละครที่ มีการสลับหลุมเนี่ยแล้วเรารู้สึกเบื่อเราสามารถเอาเป็นมีดปลาดาวกระจายไปก็ได้นะครับ แต่ว่ามีดปลาข้อเสียก็คือโจมตีได้แค่1ครั้งต่อ1การทอยเนาะหรือบัตรเชิญก็เหมือนกันเนาะอาจจะเป็นบัตรเชิญหลุมดำก็ได้หรือบัตรเชิญเนรเทศก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะจัดเป็นซี่เป็นไม่ซี่แหละเป็นจี้เซตมาตรฐานไปก่อนเนาะเดี๋ยว ใน2ตาแรกเราจะใช้เป็นเซตถุงมือไททันนะครับเดี๋ยวอีก2ตาหลังเราจะใช้เป็นเซตของมีดปลาดาวกระจายให้เพื่อนๆเห็นความแตกต่างระหว่าง2เซตนี้เนาะแต่ว่าหลักการเล่นก็คล้ายๆกันนะครับก็ยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันในเกมได้ดีกว่าดูซิว่า Immortal มีเมียหรือป้ามีเมียเขียวนั้นจะเล่นง่ายและคุ้มค่ากับการที่ปิดมาไหม Let's go มาครับในเกมแรกนี้นะครับเรามาเจอกับน้องอีโวมาริเนาะเราขอใช้แผนที่ Arena นะครับในการรีวิวเซตทั้งหมดแล้วก็สอนการเล่นนะครับเพราะว่าแผนที่ Arena เนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นแผนที่มาตรฐานที่สุดแล้ว1แผนที่เนาะก็มันไม่มีการชนะในเงื่อนไขพิเศษอื่นๆนะครับมันมีแค่ LINE triple tourism แล้วก็ล้มละลายนะครับแค่4อย่างแต่ถ้าเป็นแผนที่อื่นๆมันจะมีเงื่อนไขพิเศษเช่นเก็บลูกกวาดครบเก็บผลไม้ครบอะไรอย่างเงี้ยมันมีเงื่อนไขพวกนั้นอยู่เพราะฉะนั้นเราจะไม่เล่นแผนที่ที่มันวุ่นวายแบบนั้นนะครับ โอเค 5เขากลับมา ลายแรกนะครับการที่กลับมาลายแรกนั่นถือว่าเขาคิดผิดนะครับเราทอย10นะครับอันเนี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนเริ่ม turn เนี่ยเราจะมีโล่ป้องกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย หลุมดำจะทำอะไรเราไม่ได้เนาะแล้วก็สร้างไปเลยครับปาบเด้ง ขังกงแล้วครับพอขังกงเสร็จปุ๊บ เราต้องเอาหลุมดำช้อนแต่ทีนี้คืออะไร ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ก็คือหลุมดำมันไม่ติดนะครับ 75% เนาะก็หลังจากที่เขาเรียกว่าอะไรนะ โดน nerf มาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยติดพอมีตัวเมียก็อย่างเงี้ยนะครับเป็นเรื่องปกติอันนี้หลุมดำติดนะครับเอาหลุมดำช้อนใต้เท้า จบแล้วครับเกมนี้จบแล้ว จบแล้วจริงๆเพราะว่า หมวกก็คือป้องกันการขังกรงไม่ได้เนาะปึ๊บทำลายเต่าด้วย ตัวทำลายเต่ายิ่งเล่นยากเลยครับเขาต้องกดล้มละลายอย่างเดียวแหละ เขาไม่กดนะครับเขายังพอมีเงินสู้ได้นี่มันคูณเท่าไหร่เนี่ย คูณ4นะครับ6โบะ เขาหมัดเขาต่อยนะครับแต่ว่าหมวกเราป้องกันอยู่ ตัดการไหมตัดการฉับเรียบร้อย เขายังกู้เงินมาสู้นะครับเขายังทอยได้เหรอเขาเต่าแตกไปแล้วนะ เขาเต่าแตกไปแล้วนะเขายังทอยได้เหรอ ทอยได้ก็ทอยไปนะครับก็ถือว่ายังอยู่ใน LINE ที่2อยู่เพราะฉะนั้นการอยู่ใน LINE ที่2นั้นหมายความว่าไงหมายความว่าเราสามารถโจมตีเขาได้อีกนะครับแต่ว่าเขาเอาไอ้นี่มากั้นเนาะเอาหลุมดำมากั้นไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอเค โอเคโอเคเลย ทอย5นะครับทอย5เนี่ยถ้าเราไม่แปลงร่างเนี่ยเราจะเล่นยากนะครับเราจะเล่นยาก เขาก็เชิญมานะครับอันนี้ก็มีความสามารถของโดนเนรเทศนะครับที่ไอ้นี่เขากันเขาอยู่ เขาก็อยู่ตรงนั้นแล้วเมืองเราผุดพอดีนะครับเราก็ทอย4ไปเลยครับทอย4ไปเลย ทอย4แบบแกล้งๆ4นะครับไม่ต้องวาร์ปครับเก็บนาฬิกาแล้วก็แปลงร่างปาบขังกงนะครับ ดูดด้วยแต่ทีนี้คือหลุมดำไม่ติดนะครับ หลุมดำไม่ติดนะครับอันนี้คือ75นะครับ 75% นะอ่านไม่ผิดนะครับ75นะครับ75แต่ไม่ติดนะครับ75แต่ไม่ติด ถ้าอย่างเงี้ยวิธีเล่นก็คือถ้าเขายืนอยู่บนเมือง3หลังแล้วเรามีเงินพอเนี่ยให้เราไปซื้อเลยครับเพราะว่า ถ้าถุงมือไททันเราออกเขาก็คือตายเลยแบบนี้ 4M ไม่เป็นไรไม่ใช้ครับ แล้วเราก็ อย่างนี้โอเคแล้วเราก็ สร้างหลุมดำไหมสร้างหลุมดำนะครับขังกรงเข้าไปแล้วเราก็ทอย2ก็ได้ครับจริงๆทอยอะไรก็ได้เนาะเพราะว่าการันตีว่าเขาก็น่าจะตาย แต่เขาจะตายแน่ๆก็คือเมืองจะต้องแพงก่อนเพราะมันแค่ 11M ส่วนเขามีต้องเท่าไหร่ ถูกต้องเขามีต้อง หลาย10ล้านนะครับเดี๋ยวเราทอย11ครับทอยที่อันนี้ต้องทอยไปเก็บนาฬิกานะครับ และนาฬิกา เรือนนั้นที่เราจะไปเก็บก็คือ เรือนตรงนี้แหละ เพราะว่ามันมีคูณเมืองอยู่ ปับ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 โอเค นี่แน่วางหลุมดำ ปึ๊บเรียบร้อย คูณ8ยังไงก็ตายครับเรียบร้อยบ๊ายบาย see ya เกมต่อมานะครับเราก็มาเจอกับน้องลูลูเบลนะครับเป็นลูลูเบลแบบธรรมดาด้วยเขาซื้อจี้ใหม่มาเอ้ยแต่จี้ชิ้นนี้เหมาะกับลูลูเบลนะเพราะว่า เขาต้องการตกหัวมุมบ่อยๆไงแล้วก็ดูดเสร็จปุ๊บมีโอกาสย้ายไปตรงไหนก็ได้จริงๆถามว่าน่าหาไหมถ้าเกิดใครเล่นสายวิกก็น่าหามาไว้นะสำหรับจี้แม่เหล็กชิ้นเมื่อกี้เอาไปเล่นกับลูลูเบลหรือว่าเล่นกับเอลโลนี่ก็ได้ ค่อนข้างที่จะโหดอยู่ แต่เราหาไหม มันแพงอ่ะมันแพงมากแล้วก็ไม่ค่อยมีใครใช้แล้วด้วย มันแพงมากมันเหมาะกับตัวละครที่ต้องการเปลี่ยนตัวเองจากสายวิกไปเป็นสายล้มแบบเต็มตัวเอลโลนี่อ่ะโหดนะแล้วโดยเฉพาะถ้าได้เล่นคนที่สองเอลโลนี่คือโหดเลยเพราะว่า สร้างเมืองเรียกดูดเรียกดูดวนๆไปอย่างเงี้ยน่ากลัวมากถ้าเป็นจี้ชิ้นนี้ เราแต่ถ้าเราเป็นเราแนะนำเราไม่แนะนำเป็นขังกงนะเราแนะนำเป็นอันเมื่อกี้น่าจะเหมาะกว่า อ่ะทำไงต่อโอเค นะครับทอยไปเลยครับ10อ่ะออก12ได้ครับไม่เป็นไรเนาะ ปึ๊บแล้วเราลงที่10ตรงนี้นะครับ สร้าง3หลังอ่ะไม่ติดนะครับไม่เป็นไรกดคู่ไปอีกครั้งหนึ่งครับทอย12ได้ไหมอ่ะไม่ได้ได้10ไม่เป็นไรครับทอย10ก็ ถ้า warp ได้ warp ตอนนี้นะครับไม่ต้อง warp นะครับให้มาลงตรงที่มันเป็นขี้เนาะ แล้วก็สร้างเมืองไป ปราบเด้ง โอเคสร้างหลุมดำตรง คุกไว้นะครับสร้างไว้ทำไมไม่รู้สร้างไว้ก่อนแล้วก็กดขี้ครับทอย7คือพอเราไม่ warp เนี่ยพอการทอยครั้งสุดท้ายเนี่ยมันจะได้นาฬิกาพอดีเนาะแล้วก็ขอให้มันออก7ละกัน โอเค แล้วเราก็กลับมาที่นาฬิกาครับเพื่อทำการสร้างเมืองแล้วก็โจมตีเขาไปในตัวเนาะปาบเรียบร้อยหลุมดำติดไหมหลุมดำติดนะครับ ชอนครับจบเกมแล้วครับแค่นี้เลยปึ๊บ ตกเมืองเราทำลายเต่านะครับแล้วก็อะไรต่อ แล้วก็ตัดการไหม เขาน่าจะไม่ใช้การนะครับเขาน่าจะล้มละลายเลยเรียบร้อยง่ายไหมง่ายนะครับสำหรับเซตหลุมดำเนาะเดี๋ยวเราไปดูเซตต่อไปกันเลยนะครับ เกมต่อมานะครับเราก็เปลี่ยนเซตเรียบร้อยแล้วนะครับเราเล่นคนแรกเนาะนี่เราเปลี่ยนเป็นมีดปลาดาวกระจายแล้วเราเจอกับ อัสลันนะครับความน่ากลัวของอัสลันอยู่ตรงไหนถูกต้องนะครับอยู่ที่การโจมตีดุจดังเซมบงซากุระของเขานะครับทอยไปก่อนเลยนะครับก็ step เดิมนะครับลงที่10เนาะ อันนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับบอกว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีมากนะครับ แล้วกดคู่ทอยไปอีกครับทอยไปอีกครับ12ไปเลย โอเค แล้วเราก็จะทอย6นะครับเราจะได้6ไหม6แบบไม่เบิ้ลได้ไหมได้นะครับ6แบบไม่เบิ้ล ไม่ warp นะครับแล้วเราก็กลับไปที่เมืองตัวเองครับ ปรับ เสร็จปุ๊บเราก็สร้างหลุมดำไหมไม่สร้างนะครับเพราะอะไรไม่มีครับหลุมดำ แต่อาร์เซนอลเนี่ยน่ากลัวตรงที่ว่าถ้าเขาโจมตีเราเข้าทีนึงเราตุยเลยนะเพราะว่าเรา จะโดนเขาขังฟอง นะเขามาโจมตีเราแล้ว ปืดหมวกเอาหมดไป1ขั้นแล้วนะครับถ้าเป็นเรานะเราจะซื้อเมืองไว้ก่อนเพราะอะไรเพราะว่าเรามาลุ้นไงว่าจะติดไม่ติด เขาต่อยเรามานะครับ สร้างเมืองโอเคไม่ติดนะครับไม่ติดแล้วก็ทอย12ไปแล้วทอย12อันนี้คือเอฟเฟกต์ไม่ติดนะครับไม่ต้องแปลกใจเนาะเป็นเรื่องปกตินะครับตอนนี้มีไม่เป็นตัวละครที่ตอนนี้เอฟเฟกต์ไม่ค่อยติดแล้วนะครับทอย12อีกครั้งนึงครับ12อีกครั้งนึงเนาะ ไม่ warp แล้วครับไปที่12ตรงนี้เลย แล้วก็ซื้อครับ แล้วเราก็จะทอยขี้นะครับ กดขี้ได้5เราจะกลับมาซื้อเมืองตัวเองนะครับเพื่อทำการ ไถ่เงินเขาก่อนแล้วก็ขังกงเขาแบบขำๆโบ๊ะเรียบร้อยอย่างน้อยก็คือเขาก็ติดเต่าไฟนะครับเพราะว่าทอยเต่ายากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ แต่เขาว่ากันว่าเต่าไฟอ่ะ มันจะทำให้ทอยเต่าได้แม่นขึ้นพวกเบิ้ลๆอ่ะมันจะแม่นขึ้น ถามว่าจริงไหม จริงเห็นด้วย เป็นคนเห็นด้วย แต่รู้สึกว่าถ้าเกิดเต่าแตกอ่ะแล้วเขาโดนเต่าไฟซ้ำอ่ะลูกเต่าเขาจะกลับมาเป็น2ลูกเท่าเดิมนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ สถานะลูกเต่ามันน่าจะได้แค่สถานะเดียวเนาะมันจะไม่ได้แบบ 2-3 สถานะ เปิดพิธีมอบรางวัล เปิดพิธีมอบรางวัล9ตอนเนี้ย เขาจบแล้วถ้าเอฟเฟกต์เราติดคือเขาจบบอกเลยว่าเขาจบแล้วแล้วเราต้องทอยได้เบิ้ลด้วยนะเขาถึงจะจบ เบิ้ลมาเบิ้ลนะเบิ้ล12วามแมวามนะครับลงที่เมืองตรงนี้เลยครับ ปืบขังกงนะครับแต่ไม่เรียกเนาะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับทอย2ไปครับทอย2ไป 70% นะครับสร้างเครื่องหมายแล้วเรียกเนาะไม่ติดนะครับดูสิจะติดไหม ป้าบนะครับติดแล้วนะครับติดเรียบร้อย มาเลย มาเลยมาเลยมาเลยตัดการ์ดด้วยฉับฉับฉับ กู้มาสู้นะกู้สู้ได้อยู่ ขอทอยอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เบิ้ลอ่ะ แต่เบิ้ลก็ได้นี่หว่าเพราะเรามีออกเกาะโอเคแต่เราลงตรงนี้ครับจริงๆลง2ก็ได้เนาะแต่ กดไปแล้ว กลับมาที่เดิมครับ1การทอยโจมตีได้1ครั้งนะครับนี่คือครั้งที่2ครับเรียบร้อย ถ้าไม่โจมตีนะแต่ขังกงอ่ะยังไงเขาก็ตายเพราะเขาก็โดนปล่อยลงมาที่พื้นที่เราอยู่ดีเรียบร้อยง่ายไหม ง่ายเนาะ ตาสุดท้ายนี่นะครับเรามาเจอกับน้องแมคคิลลี่ขอได้เล่นคน2จริงๆเซตมีดปลาเนี่ยเล่นคน2สนุกสุด เล่นคนแรกคือรุนเหนื่อยนะครับรุนเหนื่อย จริงๆถ้าหมวกอาร์คชิลเข้ามามีเมียน่าจะโหดขึ้นเพราะว่า มีเมียจะมีการสร้างโล่ในตัวเพิ่มขึ้นมานะครับเขาก็น่าจะทำให้ตัวละครเขาโหดขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็เขาก็ไม่กลัวในการดักด้วยเพราะว่าตัวเขาวามตัวเขาวามตามนั้น ตามนั้นนะครับโอเค อย่างนี้มานะครับทอย10ไปเลยครับทอย10แล้วเราก็ซื้อเมืองเข้าไปเลยครับยึดไปเลยเนาะ ยึดไปเลยครับยึดไปเลยนะครับ เมืองของเขาก็คือเมืองของเรานะครับและเมืองของเราก็คือเมืองของเรานะครับ จบแล้วเราก็ติ๊กบอลทอย2ครับจะได้หรือเปล่า ได้นะครับได้2แล้วเราก็จะทำการโจมตีเขาแล้วนะครับแบบนี้ ปืบ เรียกนะครับภายในแถวฟู่ แต่มันแค่ 6M ไงมันไม่แพง มันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ขอ10แบบไม่เบิ้ลได้ไหม ไปเลย10ได้10ด้วยนะครับเขาก็น่าจะตุยแล้วแหละ นี่แหละ โบ เรียกฝ่ายตรงข้ามมา แต่ว่าตัดการ์ดเขาไม่ใช่ตัดการ์ดเขาตัดการ์ดเราสิไม่ออก เขาต้อง12นะครับเพื่อทำการหนีเรานะครับเขาจะหนีเราไปแล้ว แต่เงินเหลือแค่นั้นทำอะไรได้เดี๋ยวเขาก็โดนเราไถเงิน ก็บอกว่าก็โดนไปสิเรื่องของเขาเนาะแต่ว่าเอฟเฟกต์มีดปลาเราออกนะครับแล้วก็ มาตามไปเจ้ากรรมนายเวรนะครับ <laughs> ตามเขามานะครับมายึดเมืองเขาให้ได้เนาะ เซตนี้เนี่ยมันจะง่ายตรงที่ว่าถ้าเราเล่นคนสองอ่ะค่อนข้างง่ายเลยเนาะแล้วแบบว่า ฝั่งตรงข้ามนี่จะแทบทำอะไรไม่ได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเราโจมตีได้หนึ่งครั้งเนี่ยกลับมาที่เดิมครับกลับมาตรงนี้เนาะเมืองที่เราเพิ่งซื้อ เรียบร้อยขังกง ดูดเงินด้วยแล้วก็ยึดเมืองด้วย เนี่ยยังไงเขาตกมาเขาก็ต้องจ่ายเงินอยู่ดี ต่อให้ไม่เรียกก็ต้องจ่ายเพราะว่าอยู่บนแลนด์มาร์คเรา กู้เงินไหม มันยังไม่แพงนะ เขาล้มละลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูสรุปท้ายคลิปกันได้เลยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอนเล่นน้อง Evo Immortal Mimian นะครับเป็นไงกันบ้างทุกคนเราหวังว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วเนี่ยจะได้ เทคนิคในการเล่นเพิ่มมากขึ้นนะครับเล่นมีเมียนเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยอย่างแรกเลยคือพยายามตกนาฬิกาบ่อยๆเนาะเก็บนาฬิกาบ่อยๆเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นสารและเป็นอมตะ ไม่ใช่เป็นอมตะสิเรียกว่าไม่โดน debuff ดีกว่าอันนั้นสำคัญมากต้องเก็บนาฬิกาบ่อยโดยเฉพาะไปเจอตัวมีเมียนด้วยกันหรือว่าไปเจอพวกไกอาเจอพวก จูนี่หรืออะไรอีกตัวหนึ่งนะเอลิเซ่ไอพวกเนี้ยไอพวกตัวสับๆเนี่ยเจอกัน debuff ก็คือจบทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ที่เหลือก็คือพยายามตกมือตัวเองบ่อยๆเพื่อขังกรงเขาแล้วก็โจมตีเขานะครับก็อย่างที่บอกจี้ต้องมีจี้โจมตีสักหนึ่งชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดปลาเรียกหลุมบัตรเชิญหลุมดำหรือว่าหลุมดำไททันเนาะก็อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อทำการโจมตีเขานะครับโอเคไหมโอเคนะครับสำหรับป้าเมียเนาะในวันนี้เนาะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจุ๊บๆ
เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง มึงรู้จักไหมคำว่าเชิด